สวัสดีครับ นี่คือ insight News ขนลุกประตูเทวาลัยบ้านกระแตอาสยาม ห้องนี้ทุ่มงบเนรมิตกว่า สิบ ล้าน นับเป็นไฮไลท์สำคัญของบ้านหรู หนึ่งร้อย ล้านที่ศิลปินซุปตาเอวสับ กระแต นิภาพรบุญยเลี้ยง หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อ กระแตอาสยาม ทุ่มเทใส่ใจ และให้ความสำคัญอย่างถึงที่สุดเลยก็ว่าได้ สำหรับห้องเทวาลัย ซึ่งเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับบูชาองค์เทพ โดยรายละเอียดดีเทลในการตกแต่งห้องนี้ เรียกได้ว่าจัดหนักทั้งไอเดียและเม็ดเงิน ทะลุหลักสิบล้านบาทกันเลยทีเดียว แถมล่าสุดกระแตอาสยาม ยังได้อัปเดตความอลังการให้กับแฟนคลับที่ติดตาม อินสตาแกรม แอทกระแตสยามแปด ต้องร้องอู้หูด้วยการเปิดภาพถ่าย ประตูภายในห้องเทวาลัย ที่ถูกออกแบบอย่างหรูหราปราณีต ทั้งสีสันและรูปทรงสุดวิจิตรการตา พร้อมกันนั้นในส่วนของแคปชั่นที่แนบมากับภาพดังกล่าว เจ้าตัวยังได้บอกเล่ารายละเอียดคร่าวๆ ถึงความคืบหน้าของห้องนี้เอาไว้ด้วยว่า ประตูด้านในขององค์เทวาลัยที่บ้านกระแตเองค่ะ แฮชแท็ก อยากอวดความสุข เทวาลัยในฝัน แฮชแท็ก ศรัทธาคือพลัง เหลือตกแต่งอีกนิดหน่อยใกล้เสร็จแล้ว ไว้มาอัปเดตใน อี พี เปิดห้องเทวาลัยแบบจัดเต็มให้ชมกันนะ โอ้โห แค่นี้ ประตูทางเข้ายังชวนให้อึ้ง ทึ่งว้าวขนาดนี้ เชื่อเลยว่า ถ้าห้องเทวาลัยตกแต่งเสร็จสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ แฟนๆ คงได้กรีดร้องให้กับความอลังการงานสร้างระดับ สิบ เต็ม สิบ แน่นอน ปังมาก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ